พูดถึงคนเราเนี่ยการทำมาหากินเนี่ยนะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ตรงไหนนะ มันก็กลายเป็น ธุรกิจอะนะ แล้วคนมันแบบว่า คนมันดังอะทำไงอะขนาดนั่งกิน เก๊กฮวยมีฟอง ปาตรงปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนกับเมียกับครอบครัว ก็ยังจะมีคนขับรถมาขายเราอีก เขาบอกว่าพี่แจ๊ค เขาบอกว่าพี่แจ๊คเฮ้ยพ่อกูเลิกกินเหล้าแล้วเว้ยชวนพ่อกินเหล้าอ่ะเล่นแม่งเลย ชวนพ่อกินสิ่งดีมึงชวนพ่อกินนมบ้างดิ พ่อกูเลิกบุหรี่เลิกบุหรี่เลิกเหล้าแล้วนะนี่ดูไหมพ่อชอบ
เออ ต้องให้พ่อแล้วอันเนี้ย
ซื้อเลย
แล้วยังกินดีๆเนี่ย
อ่ะก็บั่นแขน650เนี่ย เราก็มาขายตั้งหลายรอบไง อันนี้ปีใหม่ปี20ไม่เลยจิ๊บเมื่อกี้ที่มาพี่แจ็คเอาไปเลยผมติดไฟแนนซ์อยู่คิดยอดมาแล้วไม่เหลือตังค์เลยคิดกลับบ้านไปจับปิดไฟแนนซ์หน่อย ผมไปเก็บที่แล้ว ซื้อมา300,000พอแซ็ค189,000 189,000พี่แซ็คขายผมหน่อย เอางี้ อันไหน คนมาขายก็กล้าแล้ว เราก็จัดให้เลยนะ <coughs> 189,000 บาทนะไม่กิ๊บเหมือนรถใหม่นะออกใหม่300,000ไม่มาซื้อที่ผมนี่แหละ189,000 บาท สีใหม่ตัวใหม่ปี20นะ ตัวปัจจุบันเลย สวยไหม
สวยมาก
โหดปะ
โหด
ไม่วิ่ง 9,000 กิโล โหเรือนใหม่ดูดิ โมงกระจกโอ้โหสภาพนี่ก็คงไม่ ที่รักสวยไหม เมื่อกี้พ่อชอบเพื่อนชอบนี่เมียก็ชอบ เมียชอบอะไร ไม่ชอบรถนะ ชอบแกงอ่อมจ้ะแกงเปิดหรือแกงอ่อม กินไม่พักเลยไงโอ้โหไง ผัวทำกินเมียเช็คอินร้านกาแฟตามสเต็ปอยู่แล้วไง แค่เมียที่ว่านุ่มแล้ว เสียงเครื่องยนต์นุ่มฟ้า โอ้เสื้อส้มด้วย โอ้ อยากไปเที่ยวอ่ะ อยากไปเที่ยวอ่ะ
โควิดไม่เข้าใจเรา
ไปเลยไหม
ไม่ได้
หรือว่าซ้อนสามได้ป่ะ เขาว่าได้ อ่ะลองมาซ้อนเฉยนะไม่ขี่จริงลองคล่อมเฉย
ต้องเล่นนะ
ลองไหม
กำลังกินอยู่เลย
เดี๋ยว โหนี่ทีมงานเราใส่เสื้อเสียแสกทุกบ้านเลย สามคนนี้ใส่ไม่ได้นัดหมายเลย เขาว่าได้
ได้ ก็ได้ ได้ไม่ต้องนั่งแล้ว
ขนาดสอนสามได้ เร็วๆลองนี้
ได้
มาลองนั่งดิ
ไปลอยไปลอย
ขนาดสอนสามได้ ผมสอนสามได้แล้วเพื่อนๆล่ะถ้ามีเมียแบบว่า
เขาอะแค่สองคนไง
คนอื่นถ้าเขามี
ทำได้เฉย
คนอื่นถ้าเขามีไม่ใช่เธอตัวเล็กทั้งคู่ไงถ้าคนอื่นเขามีเมียเป็นแบบฮิปโปโปตัวเตมัสเนี่ย เขาก็ยังนั่งได้นะ ได้ไหม
ลองไหมได้ แต่เวลาบอกตัวต้องบอกขึ้นก่อนนะ
เดี๋ยวให้ โอเคเดี๋ยวให้ยกลองขี่ ให้ยกขี่ได้เอาไปเลยเอาไหม
ไม่เอา
เฮ้ยนี่ปี
ขี่ไม่ได้
20นะ
ขี่ไม่ได้ลืมหมดแล้ว
ที่เรามาขายอะปี13ปี14นะยังมากก็15นี่ปี20ปี
มันขึ้นงันลงงงหมด
โหปีเก้าก็ขาย140,000แล้วอะนี่189,000ได้แบบตัวใหม่สบายๆนะคืนนี้ออกแน่นอนนะเพื่อนๆนะมาเท่าไหร่ไปเท่านั้นนะขายเอาดังไปอีกทีนะ189,000 บาท Kawasaki Vulcan นะ650นะเพื่อนคนไหนสนใจโทรเบอร์อะไร ที่รัก
089-9114064 ค่ะ
นี่แซกร่วมกินลาไปก่อนด้วยภาพปาร์ตี้แบบว่าครอบครัวนะนี่เราลาไปก่อน สวัสดีครับไปก่อน